ในช่วงของฤดูเกษียณนี้เนี่ยหลายๆครั้งที่ผมไปคุยกับคนที่วันนี้คือวันสุดท้ายของเกษียณการทำงานแล้ว ก็มักจะพูดอยู่ประโยคหนึ่งเหมือนกันเลยทำไมเพิ่งมาบอกเรื่องนี้ตอนนี้ แต่ก็นึกออกเหมือนกันนะครับเวลาไปคุยเรื่องเกษียณอายุกับเด็กๆวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาก็จะพูดอีกประโยคนึงเหมือนกันทำไมมาพูดเรื่องนี้ตอนนี้ คือพูดง่ายๆสำหรับคนหนุ่มสาวบอกว่าเฮ้ยต้องนานส่วนคนสูงอายุเขาบอกว่าทำไมมาบอกเขาช้าเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าเรามามองสาเหตุเลยนะครับว่าทำไมคนไทยถึงมีปัญหาเรื่องเกษียณอายุ อันนี้เลยเนี่ยต้องยกประโยชน์เลยนะครับให้เครดิตกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเคยทำวิจัยเรื่องนี้กับหอการค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าว่า คนไทยมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างในเรื่องของเกษียณอายุถึงทำให้ชีวิตหลังเกษียณมันไม่ดีอันที่หนึ่งเลยคือเริ่มวางแผนการออมเงินเพื่อเกษียณอายุช้าเกินไป จริงๆเลยเนี่ยถ้าเราจะวางแผนเกษียณอายุนะเราต้องนึกก่อนเลยเราจะต้องอยู่โดยที่ไม่มีเงินใช้เนี่ยอย่างน้อย 30-40 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะออมเพื่อเกษียณอายุเราก็ควรจะต้องออมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะออมได้ แต่คนไทยมาเริ่มออมตอนอายุ 42 เริ่มคิดถึงเรื่องนี้เพราะเราจะมีเวลาออมเหลืออยู่แค่12-18 ปีเท่านั้น บอกเลยนะครับไม่พอแน่นอน อันที่2เลยก็คือคนไทยเรามั่นใจมากเกินไปนะครับมั่นใจมากเกินไปว่าหลังเกษียณอายุตัวเองจะมีสุขภาพที่ดีตัวเองจะมีเงินที่พอใช้นะครับซึ่งในสภาพความเป็นจริงเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับอันที่3เลยคือคนไทยออมน้อยเกินไป มาเริ่มออมอยู่สักประมาณ 10% ของรายได้แต่จริงแล้วไม่พอเราจะต้องออมนะครับมากที่สุดเท่าที่เราจะออมได้ อันที่4คนไทยคิดว่า แต่หลังเกษียณอายุใช้เงินไม่เยอะ ก็เลยมีการเตรียมเงินไม่พออันนี้ไม่ใช่เราจะต้องมีเงินพอใช้นะครับอยู่ที่ประมาณ 70% ของค่าใช้จ่ายก่อนเกษียณเลย แต่ตัวเลขจริงออกมาคนไทยมีเงินพอใช้อยู่แค่ประมาณ 34% ของค่าใช้จ่ายก่อนเกษียณเพราะฉะนั้นมันไม่พอแน่ๆนะครับถัดมาก็คือในเรื่องของประเมินอายุไขน้อยเกินไป หลายคนจะมองว่าตัวเองแบบจะตายเร็ว เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ประเมินตัวเองจะตายเร็วอยากให้นึกถึงคำสองคำแสนเสียดายที่ตายใช้เงินไม่หมด กับแสนสลดใช้เงินหมดก่อนตาย กลัวเรื่องไหน นะครับถ้าเรากลัวเรื่องแสนสลดใช้เงินหมดก่อนตายประเมินอายุเยอะๆออมเผื่ออายุเยอะๆไว้ก่อนจะปลอดภัยกว่า อันสุดท้ายเลยคือคนไทยหลายคนอยากจะ เกษียณก่อนกำหนดอยากจะมีชีวิตวัยหลังเกษียณที่สบายบอกนิดนึงนะคำว่าเกษียณเลยมาจากคำว่า retire re แปลว่าอีกครั้ง tire มาจากคำว่า tired แปลว่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นชีวิตคุณจะเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งชีวิตหลังเกษียณไม่ง่ายนะครับเผลอๆยากกว่าก่อนเกษียณเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อตัวเราเองที่รอเราอยู่ที่อายุ 60 ณ วันนี้เลยครับ